สาวๆเคยไหมคะเวลาที่เรายิ้มเนี่ยพอยิ้มทีไรเนี่ยร่องน้ำหมากก็มาแล้วก็ไม่คืนตัวด้วยนะคะแถมตีนกาก็มาเป็นเส้นๆหน้าผากเนี่ยเวลาเรายิ้มไปนะคะโอ้โหเป็นริ้วๆถ้าเป็นเราคือเพื่อนกันค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าบีเองเนี่ยก็มีปัญหานี้เหมือนกันนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยทำงานเป็นพิธีกรค่ะก็นอนดึกตื่นเช้าทำให้เราเนี่ยพักผ่อนน้อยนะคะดื่มน้ำก็น้อยไปด้วยค่ะปัญหาที่มีเนี่ยแน่นอนเลยก็คือเรื่องของผิวแห้งนะคะแล้ววัยเนี่ยใกล้40แล้วด้วยนะคะก็มาเลยค่ะเรื่องของริ้วรอยต่างๆเนี่ยร่องแก้มมายาวมาถึงร่องน้ำหมากต่อกันเลยนะคะก็ทำให้รู้สึกไม่มั่นใจเลยนะคะยังมีตีนกาด้วยนะคะก็เลยหาหลายอย่างมากนะคะจนวันหนึ่งค่ะบีได้มาลองใช้ตัวนี้เลยนะคะ GRAVI Anti Wrinkle Serum นั่นเองนะคะเป็นเซรั่มตัวใหม่ของ Amado เลยให้ดูก่อนนะคะกล่องเขาเนี่ยคือน่ารักมากๆเลยคือสวยงามเลยนะคะทำข้างในเนี่ยเหมือนเป็นคริสตัลเป็นเพชรแบบนี้เลยนะคะซึ่งข้างในเขาเนี่ยก็คือจะเป็นเนื้อเจลใสๆแต่ว่าเป็นเซรั่มเข้มข้นที่มีสารสกัดนำเข้าจากประเทศสเปนด้วยนะเป็นเนื้อบางเบาเนื้อใสแบบนี้แหละค่ะใช้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะของบีนะคะตอนเช้าล้างหน้าเสร็จนะคะแล้วก็ทาไปทั่วหน้าเลยนะคะและตอนก่อนนอนค่ะก็ล้างหน้าให้สะอาดแบบนี้นะคะแล้วก็ทาอาจจะทาเยอะหน่อยในช่วงกลางคืนนะคะเพราะว่าเราก็สามารถที่จะให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้เต็มที่เลยทาลงมาถึงคอนะคะแล้วก็ตรงไหนที่มีปัญหานะคะที่เป็นริ้วรอยร่องลึกต่างๆเนี่ยโปะไปเยอะๆได้เลยให้เพิ่มความชุ่มชื่นวันแรกที่ได้ใช้นะคะตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าผิวหน้าของเราเนี่ยอิ่มนุ่มฟูขึ้นเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญรู้สึกว่าหน้าของเรากระจ่างใสขึ้นด้วยแล้วก็รู้สึกเหมือนมีเลือดฝาดหน่อยๆนะคะที่สำคัญใช้ไปเรื่อยๆสักระยะหนึ่งเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าร่องน้ำหมากตีนกาต่างๆนะคะก็แลดูจางลงด้วยนะคะอะไรที่เป็นร่องต่างๆก็หายไปหมดเลยนะแต่งหน้าก็ติดด้วยเนี่ยเดี๋ยวนี้อันนี้คือแต่งหน้าพยายามแบบบางๆเบาๆนะคะก็รู้สึกได้เลยว่าเรามั่นใจขึ้นผิวหน้าของเราก็คือทาแป้งทาอะไรเนี่ยก็จะติดเครื่องสำอางได้ดีมากเลยนะคะซึ่งเวลาคนมาถามมีไปเจอเพื่อนๆเนี่ยค่ะบอกอุ้ยหน้าไปทำอะไรมาใช้อะไรเข้าคลินิกหรือเปล่าโอ้โหต้องบอกเลยนะว่าคลินิกเดี๋ยวนี้ไม่ได้เข้ามาเป็นปีแล้วนะคะแล้วก็ได้ใช้แต่ตัวนี้แหละทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะก็เพื่อนๆหลายคนเห็นแล้วก็รู้สึกว่าอยากได้ตามกันเพียบเลยนะคะก็แนะนำตัวนี้ให้กับเพื่อนๆเยอะเลยละค่ะ